สวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ วันนี้ส้มจะพาทุกคนมากินข้าวนอกบ้านเนาะเพราะว่าอากาศดีหลายนะคะ ทุกคนอากาศ 15 องศานะคะ ตอนนี้ก็ลมแน่แล้วนะคะเว้ยนี่คือจังว่าดีอยู่มาเบิ่งกันนะคะว่าอัน <laughs> อาหารของส้มคืออะไรนะคะ อันนี้ก็คือเห็ดนะคะ ทุกคน เห็ดอัน ภาษาชัยภูมิเอิ้นว่าเห็ดนาเลนามุยเห็ดน้ำมากนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนว่าอาหารเขาคืออีหยังเนาะมื้อนี้เนาะอยากกินโดนแล้วนะคะ ทุกคนแต่บ่มีหมู่กินมื้อนี้ก็กินกับโทรศัพท์อีกตามเคย โอ้นี่นะคะ ทุกคน อันนี้ดูแมวก็นั่งกินข้าวนำบัดทีนี้เอาปลาหนึ่งนะคะปลาหนึ่ง นี่นะคะน้ำพริก <laughs> ใส่แบบสิปลาหนึ่งนะคะ ทุกคนเห็นปะปลาหนึ่งนะคะ โอ้ยแมว เจ้าหิวปลาติเดี๋ยวเบิกนึงเด้อเอาไปตองให้เจ้าเลีย เอาเลียไปตองนี่ละ <laughs> แมวอายุ 16 ปีแล้วนะคะ แต่ก่อนเขาก็อ้วนอยู่ตอนนี้เขาผอมลงแล้วนะคะ นี่นะคะ ทุกคน ดูก่อน อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวตอนนี้กลายเป็นข้าวเย็นไปแล้วเนาะ <laughs> กินข้าวก่อนหิวข้าวนะคะ ทุกคนข้าวเหนียวปะเอาลายนี้เลยของเขาเฮียซะละอันนี้ปลานิลเนาะปลานิลวู้ในท้องปลานิลนี่ผักอีตูหลายหลายนะคะ เพราะว่าผักอีตูมันใกล้ซีอันหนาวแล้วนะคะ มันใกล้ซีหนาวตายแล้วเราก็เลยเก็บมันออกมาหลาย ๆ เลยนะคะ ยัดใส่ปลานะคะเลี้ยงดีๆก่อน วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคนอากาศ 15-16 องศาเซลเซียสนะคะกำลังดีเลยค่ะ ทุกคน นี่บักบวบนะคะ ทุกอย่างนี้เก็บมาจากบ้านของเราเองหมดเลยนะคะ แต่บักเห็ดนี่ไปเก็บในมาจากในป่าเนาะจะได้กินบ่แน่ว่าดุวันนี้ <laughs> มันจะบ่ได้กินแมงวันสิมากินก่อนนะผักนี้ก็ผักจากบ้านเรา บักแปบหลายหลายนะคะ ตอนนี้บักแปบหมายถึงว่าถั่วแปบนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะต้องพูดภาษาอีสานทั้งภาษาไทยปนกันนะคะ <laughs> หลายๆคนว่าทำไมไม่พูดภาษาอีสาน ก็บางคนเขาก็ฟังไม่เข้าใจนะคะส้มก็เลยต้องพูดทั้งภาษาไทยภาษาอีสานปนกัน ถ้ามีฝรั่งอยู่ด้วยก็พูดภาษาอังกฤษไปด้วยเลยเนาะมี สมองปนกันมุ่นอุ้ยปุ้ย จักเว้าผิดเว้าถูกนะคะทุกคน
ก่อนที่ส้มจะพาทุกคนมาทานข้าวนะคะ ส้มอยากจะอวดถั่วแปบสวยๆหลังบ้านก่อนนะคะทุกคน เพราะว่ามันงามหลายอีหลีนะคะ อยากอวดนะคะ เป็นปีแรกที่ปลูกแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากเลยนะคะ อากาศ 5 องศาเซลเซียสตอนกลางคืน แต่ตอนกลางวัน 15 องศาเซลเซียสนะคะ ตอนนี้อยู่ได้นะคะ สวยมาก ทีแรกส้มก็คิดว่ามันจะไม่ติดหมากแล้วนะคะ เพราะว่ามันเริ่มหนาวแล้ว แต่มันติดหมากค่ะทุกคน ติดเยอะด้วยนะคะ ดูนะคะทุกคน ตอนนี้อากาศ 15 องศานะคะ ตอนกลางวันเนาะ แต่ตอนกลางคืน 5 องศา อยู่ได้เฉยนะคะ ส้มก็ประหลาดใจ แปลกใจนะคะ นึกว่ามันจะดำแล้วก็ตายไปแล้วนะคะ แต่มันยังอยู่อยู่เนาะ อากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ นอกจากถั่วแปบจะสวยแล้วนะคะ ทุกคน ยังมีผักอย่างอื่นอีกนะคะ ก็อย่างเช่นว่า ผักชีลาวนะคะ หอมแดงนะคะ สวยมากค่ะทุกคน ตื่นขึ้นมาโตวันโตคืนโตเร็วมากๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือหอมป้อมนะคะ หรือผักชีเนาะ ผักชีไทยนะคะ ส่วนไก่นะคะ ตอนนี้ไม่ค่อยไข่แล้วนะคะ อากาศเริ่มหนาวนะคะ แต่ไข่ไม่เยอะเนาะ ไข่อยู่นะคะ ส่วนผักกาดเขียวและผักคะน้านะคะ ก็ปลูกสวยมากๆเลยนะคะ ในฤดูหนาวนะคะ ถ้าไม่มีหิมะนะคะ ติด -1 หรือ 2 องศามันก็อยู่ได้นะคะ โดยไม่ต้องใช้อะไรมาคลุมเลยนะคะ ส้มปลูกทุกๆปีในฤดูหนาวก็จะเป็นผักกาดเขียวและคะน้านะคะ
เอานะคะ ลงมือกันกินเลย แมงวันสิมากินก่อน บ่ได้กินแบบที่โดนแล้วนะคะ ไว้ แจ่วบักเลนข่อย บ่ทันได้ใส่ฮอดบักเลน แป๊บนึงนะคะ แจ่วบักเลนนะคะ บักเลน ทำงานกับคนลาว แล้ววันนี้เพิ่นบอกว่า เอิ้นว่าบักเลน บักเลน ก็เลยอันเว้าตามเพิ่นไปแล้วนะคะทุกคน ภาษาอีสานเอิ้นว่าบักเขียเคียนะคะ หรือมะเขือเทศเล็กเนาะ บักเขียเคียนะคะ หนาว บักเลน บ่ต้องมาเมียวเมียว เอาสิ ข่อยให้กินปลานำ เอาให้แมวก่อนนะคะ กินอยู่นั่น บ่ค่อยกินดอก หักเมียวเมียว โอ้ มีตัวอื่น ตอนนี้มีแมวจรจัดเยอะมากเลยนะคะ บ้านของส้ม โอ้ย เบิ่งมือข่อย <laughs> อากาศหนาวๆ 10 องศา 5 องศา ถั่วแปบสวยมากเลยค่ะทุกคน ลืมเอิ้นทุกคนมากินนำกันนะคะ ทุกคนมากินอาหาร มากินข้าวกับส้มนะคะ บ่มีหมู่กินนะคะ ทิมก็ไปเฮ็ดงานเนาะ <laughs> มากินข้าวด้วยกันกับส้มนะคะ ติดมือ <laughs> แมวกินข้าวนำ กินข้าวกับแมว เอ้า
สองตัวนี้เป็นแมวของเรานะคะ อายุ 16 ปีแล้ว ทำหมันแล้วเรียบร้อยนะคะ <laughs> เป็นพี่น้องกันนะคะ ตัวผู้กับตัวเมียเนาะ <laughs> แมวน้อยจรจัดนะคะทุกคน อุ๊ย เยอะมากเลยค่ะทุกคน แมวน้อยจรจัด จักมาแต่ไสแน่นะคะ ทั้งสีดำ สีขาว สีน้ำตาล สีอันเทามีเบิดเลยนะคะทุกคน ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาแมวเด้อค่ะเด้อ หลายๆ
กินเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หลายๆ คนเพื่อนร่วมงานบอกว่าส้มกินข้าว <laughs> น่าอร่อยมากเลยนะคะ เขาอยากให้ส้มทำวิดีโอกินข้าวให้ทุกคนดูเนาะ ผักปลอดสารพิษมีแต่รูนะคะ ผักกาดเขียวนะคะทุกคน ม้วนใส่แล้วเนาะ เห็ดแซ่บๆ ลื่น เห็ดมันลื่น ฝรั่งบ่ค่อยกินเห็ดอันนี้นะคะ เพราะว่ามันเมือกนะคะ เห็ดผึ้งหวานฝรั่งก็บ่มักนะคะ เพราะว่ามันเมือกนะคะ อันนี้ยังมีเนื้อปลาอีกเยอะเลยนะคะทุกคน เอาไว้ถ้ากินอันคาบใหม่นะคะ เพราะว่ายังมีเยอะ เอาก้างมันออกก่อนเนาะ เนื้อมัน เนื้อมันแซ่บๆ ท้องมันนี่ โอ้ แซ่บอีหลีนะคะปลา ท้องปลามันๆ ของโปรดส้มเลยนะคะ <laughs> ปิดไว้แล้วนะคะ อิ่มแล้วนะคะทุกคน เอาไว้ถ้าไปกินคาบหน้านะคะ ใบตองหน้าบ้านสวยๆ ตอนนี้ นึ่งปลาอร่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนบรรยากาศนอกบ้านดีมากเลยค่ะ อากาศแดดกำลังดีนะคะ อากาศ 16 15 16 องศาเซลเซียสนะคะ แต่ว่าแมงวันหลายโพดนะคะ มันกวนนะคะ แต่ว่าแนวกินก็แซ่บนะคะ บ่ได้กินแบบซี่โดนแล้วเนาะ ข้าวนึ่งปลาข้าวเหนียวนะคะ แต่ถ้าได้กินกับครอบครัวได้กินกับคนที่เฮาฮักก็จะมีความสุขนะคะ แต่ว่าอันมื้อนี้ก็กินกับโทรศัพท์ไปก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวกลับเมืองไทยเดือนหน้านะคะสิได้ไปกินกับครอบครัวนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นวิดีโอแรกที่ส้มพาทุกคนมานั่งกินข้าวนะคะ ว่าส้มไม่เคยทำมาก่อนเลยเนาะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ส้มก็ต้องขอตัวลาทุกคนก่อนนะคะ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ